คณะ สอน ราม น้ำเพชร ทุกคนวิเศษ แจ่มใส คณะนี้ มี ไฟ แฟนแฟนเรียกใช้ จนเฟือง ทั้งวิทยุ ก็มี ทั้งทีวี ก็ออก ทั้ง ในกรุง บ้านนอก แสดงออก ต่อเนื่อง ที่พี่น้อง อุดหนุน ขอขอบพระคุณ นะนาย คุณลุงคุณป้า คุณย่าคุณยาย อย่าโยกย้าย อย่าเยือง ช่วยกันบำรุง สอนราม ให้ งดงาม รุ่งเรือง
ถูกใจพี่น้องต้องมีเสียงปรบมือกับพระเอกสอนรามของเรา
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้รู้สึกไออายท่านผู้ชมยังไงก็ไม่รู้
ทำไมเราอายเขาทำไม
เอาก็เราหยุดไปนานเราไม่ค่อยเจอคนเยอะไง
อ๋อ
พอเล่นงานแรกเป็นไงหัวหน้า
เป็นยังไง
จะพาผมมาหมกป่าอ้อยหรือไงก็ไม่รู้เนี่ย เอายังว่าเนาะบ้านซับปางช้าง
ไม่เป็นไรเขาก็เจอกันทุกคนนั่นแหละ
<laughs> ช้างกับอ้อยเป็นของคู่กันเข้ามาแล้วก็ทำใจแล้ว
อ่าเบลรับรางวัลก่อนเลย
โอ้ถ้าแพ้ใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ของเบลแน่
ของใคร
ไป
เออ
นู่นไปนู่น
เดี๋ยวของเบลก็ได้ไม่ต้องเสียใจหนู
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ครับ
อ่าประกาศทะเบียนรถนะครับจอดอยู่ทาง
ครับผม
นะครับ
ด้านหลังเวทีลิเกนะครับ ทะเบียนกคเก้าหกสอง สอง
ครับ
แล้วก็กจสองสองสามนะครับไปขยับรถท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
รถท่านจอดซ้อนคันขวางเขาอยู่นะครับรถเขาจะออก
ครับ
เนี่ยครับเก้าหกสองสองกับสองสองสามนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปขยับรถท่านด้วย
แม่เล็กแล้วก็แม่ใหญ่นะครับ
นี่ครับขอบคุณนะครับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านครับ
ขอบคุณครับ
จะโอนรางวัลให้กับน้องเบลหรือสอนรามก็ได้นะครับ
กองกลางของเราก็โอนได้นะครับกองกลาง โอ้ย
อ้าวขอบคุณนะครับ
จ๋า อะไรนะ
ขอบคุณครับ
นี่เราจะฟังใครก่อนดีเนี่ย อ๋อเราชนะ เราชนะเรียบร้อยแล้วผมผมไปมาเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ฮัทนะครับ
จริงเราชนะเราเข้าแอปไปแล้ว เราเข้าแอปประมาณสิบรอบยี่สิบรอบอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ โครงการเราชนะเนี่ย พอรอบที่ยี่สิบเอ็ดเรารู้เลยว่าเราแพ้ เราไม่ไหวแล้วเราง่วงแล้วอะเราต้องนอนก่อนเดี๋ยวค่อยโหลดใหม่ เล่นฮาแค่ไหนไอเด็กพวกนั้นก็ไม่สนใจเราเลยนะหัวหน้านะ
เด็กพวกไหนอะ
นะมันกระโดดด้วยนะถวายบังคมฝ่าบาท
เจริญสุขเถิด
พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าสอนสิงห์สายเลือดของเสด็จพ่อเทพรังสรรค์และเสด็จแม่พิมณี มีพระเชษฐาให้นามว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์
พระเจ้าค่ะ
ทุกวันนี้นะกลุ้มใจนะ
กุ้มใจเรื่องอะไรฝ่าบาท
กลุ้มใจเหลือเกินเรื่องเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ทำไมล่ะพระเจ้าค่ะ
เพราะว่าสืบต่อไปในภายภาคหน้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์จะต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อเทพรังสรรค์ และว่าที่พระมหากษัตริย์คนต่อไปเนี่ยก็จะต้องเก่งเรื่องตำรับตำราพิชัยยุทธพิชัยสงครามเพลงดาบเพลงทวน แต่ทุกวันนี้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ไม่เคยสนใจเลยวันๆเนี่ยเอาแต่นั่งแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งไปวันๆแบบนี้เนี่ย
อืม
มันจะมีประโยชน์อะไรและสืบต่อไปในภายภาคหน้าถ้าเสด็จพี่ได้ขึ้นครองราชย์เราสอนสิงห์เนี่ยกลัวว่าพวกทหารข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะขาดความเคารพนับถือในตัวของเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ใช่พระเจ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้นำอ่อนแอเนี่ยประชาราษฎรก็จะพากันแย่ไปด้วยและที่พระองค์ท่านสุภสิทธิ์เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าไอ้เปียกเนี่ยตัวดีเลยฝ่าบาท
เพราะไอ้เปียก
ไอ้เปียกเนี่ยแหละ
มันแน่นอนอยู่แล้ว เราเป็นคนเลือกไอ้เปียกเนี่ยไปเป็นทหารคู่ใจเสด็จพี่เอาไว้คอยฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนด้วยกันแต่ทำไมมันกลับกลายเป็นแบบนี้ไปได้
ไม่ได้นะพุทธเจ้าค่ะยังไงก็แล้วแต่ฝ่าบาทต้องลงไปตักเตือนให้เลิกกระตุ้งกระติ้งให้ได้ด้วยความหวังดีของกระหม่อมชั้นมหาดเล็กสอนราม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อสอนราม
ของใครตั้งให้เนี่ย
ชื่อนี้ดีทุกคนแหละไม่งั้นผมไม่กล้ามาเกาะกินอยู่อย่างนี้หรอก ชื่อสอนราม
ทำไมไม่ชื่อโควิดล่ะ
แย่ชื่อเราชนะดีกว่า เอา
วันนี้เนี่ยตั้งใจเอาไว้ถ้าหากว่าเราขืนปล่อยให้เสด็จพี่ทำตัวแบบนี้ต่อไปคงไม่มีอะไรดีขึ้นแน่นอนตั้งใจว่าจะลงไปบังคับเสด็จพี่สุภสิทธิ์ให้ยอมฝึกซ้อมเพลงดาบเพลงทวนให้ได้ และถ้าหากว่าวันนี้เสด็จพี่ไม่ยอม ได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน
กระหม่อมฉันไปด้วยพุทธเจ้าค่ะฝ่าบาท
ไปจัดการไอ้เปียกให้เลยนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงฝ่าบาท
เบลบอกบัตรธนาคารออมสินของใครร่วงนะครับเดี๋ยวมารับที่ลุงป๊อกนี่มีคนเก็บมาได้ครับนี่
ครับบัตรใครหายมารับหลังโรงลิเกนะครับ
เสียงวิงวอนอ่อนหวา
เสียงปรบมือพี่น้อง
น ขอทานศรัทธา
ขอบคุณครับ
แฟนเก่าไม่ได้มา ตั้งตาชมไกลๆสอนรามน้อยคนนี้ ยังไม่มีที่หมาย อยากรู้จักฝากใจ กับหญิงชาย ชม กัน
รักสอนรามน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเราสัญญาว่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งแต่ท่านก็ต้องสัญญาด้วยว่าท่านจะลาดยางให้เรา
แฟนถิ่น จีนไทยเหนือใต้สายสารอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์
โอ้มาแล้ว
ฝากลิเก รุ่นหลัง ไว้ให้ฟังใจแฟนตัวตายตัวแทน
แม่ แม่
อย่ามองแบงแสนต่ำซา ขอบคุณครับ
อ้าวเบลได้แล้วเบล
ดังแล้วไม่เริง
ขอบคุณนะครับ
รั งรา
เราชนะ
เออนะ เออนะ นะ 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 ดังแล้วไม่เริงเริงร่าลืมชะตาต้อยต่ำผู้ชูชุบอุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน โลกเหงา เศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่าประชาชนจดจำจนสิ้น ใจ
ขอบพระคุณทุกเจ้าของรางวัลน้ำใจ เงินที่สอนรามได้มาไม่เอาไปไหนครับ จะเก็บไว้ให้ลูกน้องเบิก โดยเฉพาะผม
แฟนทุกท่านเหมือนจันทราจากฟ้าข้าฟัน ท้องลายกระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจ ส่องแสงเจิดจ้าชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจเหมือนกระต่าย อ่อนจันทร์ ดังแล้วไม่เริง เริงร่าเออใน เออใน ใน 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 ดังแล้วไม่เริงเริงร่าเลิงชะตาต้อยต่ำผู้ชูชุกอุปถัมภ์ ที่มองข้ามยามคนโลกเหงาเศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้น ใจ
รถทะเบียนกนเก้าสามเจ็ดสี่ลพบุรีขยับรถด้วยครับ เก้าสามเจ็ดสี่นะครับ
แฟนทุกท่าน เหมือนจันทราจากฟ้าข้าฝัน โถงนายกระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจ ส่องแสงเจอจ้า ชายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจเหมือนกระต่าย อ่อนจันทร์
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือนะครับ มอบให้กับพระเอกสอนรามและก็ดาวตลกน้องเบล
ครับ
ชมการแสดงกันต่อไปนะครับจากท้องเรื่อง อรัญญาสะอื้นนะครับ มนรักดวงแก้วกำกับการแสดง